ไม่ทราบว่าคุณชายมีนามว่าอะไรเหรอ
ข้าแซ่หวีเป็นชื่อตัวเดียว
หรือว่าเป็นชื่อตัวเดียวและเป็นฟูหนึ่งคำ <coughs> วันนี้เหมือนว่าจะมองเห็นแล้ว ตอนนี้เขาต้องขมวดคิ้วเป็นปม ใส่หัวยิ้มเจือนเป็นแน่ ช่างทำให้รู้สึกสบายใจเสียจริง
แม่นางมองเห็น แล้วเหรอ
สัมผัสทั้งห้าเดี๋ยวดีเดี๋ยวแย่ วันนี้สัมผัสกลิ่นรสล้วนพัง แต่สามารถได้ยินมองเห็นและพูดได้ ก็นับว่าเป็นวันที่โชคดีวันหนึ่ง
เหตุใดถึงเป็นเช่นนี้
สาเหตุที่แน่ชัดข้าเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ถึงยังไงตอนนี้ก็ไม่มีหนทางใด ข้าก็แก้ขัดไปก่อนแล้วกัน คุณชายดูแล้วหยาบกระด้างแต่คิดไม่ถึงว่าพอพูดขึ้นมาก็อ่อนโยนสง่างามสุภาพมากมารยาทนะ
อ๋อ ข้าเป็นคนหยาบกระด้างคนหนึ่ง ข้ากลัว ว่าหากทำตัวบุ่มบามไปแล้วจะทำให้แม่นางตกใจ
อ๋อ ไม่ทราบว่าคุณชายมีนามว่าอะไรเหรอ
ข้าแซ่หวีเป็นชื่อตัวเดียว
หรือว่าเป็นชื่อตัวเดียวและเป็นฟูหนึ่งคำ
ไม่ใช่ อีกคำเป็นอี
อ๋อ คุณชายอุ๋ยอี ขอบคุณคุณชายอุ๋ยอีมาก ที่เอาเหล็กนินจากแขนข้าออกไป รบกวนคุณชายมากจริงๆเดิมไม่อยากรบกวนต่อ แต่ว่าตอนนี้ขยับตัวไม่ได้จริงๆยังต้องให้คุณชายดูแลอีกสัก 3-4 วัน
ไม่เป็นไร